ฟังนะเราได้ฟังนะ
โอเคครับ
พร้อมนะ
พร้อมครับ
ฟังครับ อ่ะ ระหว่างนั้น มี มี
เนี่ย
สโนไวท์คนหนึ่งลัง อุ้มลูกนั้น
สโนไวท์มีลูกแล้วเหรอ
ก็ใช่ดิ
แล้วใครเป็นพ่อใครเป็นผัวสโนไวท์ฮะ
ก็ใช่ดิ อ๋อ
ใครครับ
ก็ ยังไม่ได้ออก
อ๋อสโนไวท์ไม่มีผัวใช่ไหมฮะแต่มีลูก
ก็ ใช่
โอเคครับสโนไวท์เขาแรดน่าดูเลยนะฮะ
ไม่ใช่ลูก ลูกผัวอยู่ข้างในห้องเขา
อ๋อผัวอยู่ในห้องโอเคครับ
เขาไม่ออกมา
อือฮึ
เพราะว่าเพราะว่าเขานอนพักอยู่
อ๋อผัวสโนไวท์อยู่ในห้องโอเคต่อไปครับ
แล้วระหว่างนั้นสโนไวท์ก็ไปให้แม่มด แต่เขาก็ยังไม่รู้ว่า
นั่งด้วย
เป็นแม่มดใจดีแต่ว่าเขาก็เลยเอา ลูกนั้นไปให้กับแม่มดใจร้ายแต่ว่าเขาก็ยังไม่รู้ว่าแม่มดใจร้าย เขาเป็นไงแต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าเพราะว่าเขาอะ ไม่ไม่ไม่รู้ว่า โนสโนไวท์ก็ไม่รู้ว่าว่า ว่าแม่มดใจร้ายมันจะใจร้ายลูกจะฆ่า
อืม
ขนาดไหนแต่ว่า
อือฮึ
เขาก็เอาไปให้อยู่ดี
อือฮึ
แล้วพอเขากลับมาปั๊บ พอเขาเอาไปให้ปั๊บ
อือฮึ
แล้วพอแม่มดเอาไปนอน พักแล้วพอตอนเช้า
อือฮึ
อีกหลายเดือนตอนเช้ามาแล้วเขาก็ รีบเอาลูกนั้น ไปให้สโนไวท์
อือฮึ
แต่ว่ากินนมดีมาก
กินนมดีมาก
แล้วก็ไม่ร้อง
ไม่ร้องด้วย
แต่ถ้าไม่ร้องสโนไวท์เขาก็ไม่จัดการ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่ร้องสโนไวท์ก็จะไม่จัดการจัดการเรื่องอะไรฮะ
เพราะ จัดการเรื่อง
นี่นี่นี่ชื่อเรื่องอะไรนะ
เรื่องสโนไวท์
เรื่องสโนไวท์
กับแม่มดใจร้าย
กับแม่มดใจร้าย อ่าต่อไปฮะ
แต่ว่า ตอนที่เขาไม่ร้องกินนม
อือฮึ
อย่างเดียว
อือฮึ
ไม่ซนแต่ว่าสโน แม่มดใจร้าย ก็ให้กินข้าวไปกินข้าวมา
เอาไป
จนหมดไปเลย
เอาหมดแล้วเอาเอาเอาต่อครับต่อ
แล้วครั้งนี้
อืม
แม่มดใจร้ายก็ ไปหาแม่สโนไวท์แต่เขาก็บอกว่า ลูกอะเธออะ
เออ อืม ลูกเธอเป็นไงลูกเธอ
ดีมากเลย
ลูกเธอดีมากเลยใช่ไหม
นั่งด้วย ที่ เอามาให้ฉันเลี้ยงดีๆนะ
เออว่าไงนะ เลี้ยงดีมากใช่ไหม
ด้วย ใช่
อ๋อเลี้ยงดีมากโอเค แล้วไงต่อฮะ
แล้วแล้ววันนี้จบแล้ว
จบแล้ว
แล้วอ่ะ
จบยังไงฮะ
จบแล้วจบก็เลือกดาโนไว้กับแม่มดไง
อ่ะแล้วมันเมื่อกี้จบยังไงฮะผมไม่ได้ฟัง จบยังไงฮะพอฟังไม่เข้าใจ
ก็จบไง
มันตอนจบนี่สโนไวท์ได้ลูกคืนไหมหรือยังไง
ได้ลูกคืนแล้ว
อ่ะแล้วลูกสโนไวท์เนี่ยเป็นไงบ้าง
ว่าเรียบร้อยดีมาก
เอาตกลงสโนไวท์มีผัวไหม
ก็ก็บอกว่าอยู่ในห้องไง
อยู่ที่ห้องแล้วผัวมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหมว่าลูกหายลูกอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
รู้เรื่องสิ
รู้เรื่องยังไง
เขาเห็นแม่ออกจากบ้านไปแล้วก็อุ้มลูกไปให้แม่มดอ่ะ
ผัวอุ้มลูกสโนไวท์ไปให้เอาลูกตัวเองไปให้แม่มด
เพราะว่ามันมี แสงสว่างนิดหน่อย
สว่างหรือเปล่าเหรอ
ดูหน้าเขาทุกคน
ฮะ มวยไป
ด้วย
สโนไวท์สโนไวท์ดอกทองขนาดนั้นแล้วลูกฮะฮะ สรุปเอาจบตอนจบยังไงตอนจบ
อ่ะ ตอนจบก็คือจบไปเลย
จบไปเลย
พ่อก็เล่าต่อ
ก็สโนไวท์ก็ได้ลูกมาเลี้ยงคืนใช่ไหม
อ่ะฮะ
และแม่มดใจร้ายเป็นไงบ้าง
คือเลี้ยงลูกดีมากเลย
แม่มดใจร้ายแต่เลี้ยงลูกดี โอ้โห มัน
เรื่องนก
แล้วพ่อก็ต้องเล่า นะ
เราไม่รู้เรื่องเลย
คน
ตอแหลอุ้ยเรา
สิหน้าเขาพูดกัน
พี่ปัดเนี่ยเล่าอะไรก็ไม่รู้จับหัวชนปลายไม่ได้เลย แล้วเออยังไงต่อลูกฮะ
หนูได้ยินเสียงชัดๆเลย
ว่ายังไงอ่ะอู้ผมพอเข้าใจนะลูกเล่าดีมากเลยอ่ะ
นั่งด้วย
ปัดเราไม่รู้เรื่องเลยเออหนูเล่าดีมากเลยนะพ่อฟังแล้วรู้เรื่องทุกอย่างเลย
เอาหนูเห็นอยู่ว่าว่าว่าผมหนูเห็นพ่อบอกหนูเห็นพ่อบอกว่า เล่าไม่ดีเลย
เอาละ ปัดมึงเล่ามาไม่แดกเลยนะเราไปรู้เรื่องมาโอ้ยแย่มากเล่าเรื่องอะไรก็ไม่รู้โอ้หนูเล่าดีมากเลยนะพ่อฟังแล้วพ่อรู้สึกว่าประทับใจในตัวหนูมากเลยอ่ะ จริงว้าวนะหนูเป็นคนเด็กที่เล่าเรื่องแบบรู้เรื่องมากเลย ฟังนะไม่ได้รู้เรื่องเลยเลยอุ้ยเล่าอะไรก็ไม่รู้โอ้น้องปัดที่สุดยอดเลยโอ้ยเล่าวันนี้เล่านิทานนี่สุดๆเลยอ่ะไม่มีเด็กคนไหนเล่าเท่าหนูอีกแล้ว ไม่ได้ฟังไม่รู้เรื่องเลยเล่าอะไรก็ไม่รู้แล้วข้าวให้มัน
ได้ยิน
อ่ะจบสโน
อ่ะพ่อก็เล่าเล่ามั่ง
โอเคจบไปตอนหนึ่งจบสโนไวท์ไปตอนหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อเล่ามั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เล่าสิเล่าสิ
เราเดี๋ยวได้ปิดก่อน อย่าทำยังไง
เล่าสิ แล้วพ่อก็พร้อมที่จะ ตัว
ชาลอ ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไพเราะ ชลอตชา ชาลอชา นักชาลอชา ชาลอชา นักชาลอชา เส้นทางชีวิต สองมือลิขิตมา สู้กับโชคชะตา สมญานามตามลำเลือ เรื่องราวดีๆ ให้น้องพี่ได้ปรึกษา ตำนานกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเอาเปรียบเรา ชาโลชา ด็อกเตอร์ชาโลชา ชาโลชา ด็อกเตอร์ชาโลชา ไอ้หนุ่มหน้ามน คน อีสานใต้ ไม่เคยทอดทิ้งใคร จำชื่อผมไว้ดอกเตอร์ชาลอ ชาลอชาลอด็อกเตอร์ชาลอชาลอ ด็อกเตอร์ชาลอชาลอ ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา